กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้เราอยู่กับช่อง Mojikung XD สิบเอ็ด นะครับนะเปิดมากูได้กุญแจเสกหนวดดำเก็บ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 อย่าให้มันเห็น เก็บ พิมพ์ว่าอะไรอะ ไปให้มันลงไปให้มันลง
ปล่อยให้พวกมันไปก่อน
เงียบเงียบไว้เงียบไว้เงียบเงียบไว้เออนั่นแหละ
ไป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 
ลงลงลงขโมยขโมยรีบเลยเนี่ยรีบเลยอย่าให้พวกมันฆ่าเราได้ ลุยไปแบบนินจา
แก้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยรีบรีบรีบพุ่งไปเลย
ติ๊งติ๊งติ๊ง
เอ้ยมีคนทิ้งผลทรายไว้ว่ะ
ดวงดีจัด
เนทมีคนทิ้งผลทรายไว้แล้วฉันก็มีแล้วด้วย
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
อาจจะมีโปรวาร์ปมาเลย
อือฮึ เฮ้ยเองเองเวลาหนวดดำใกล้ตายแล้วขอตีก่อนนะเราจะใช้ผล
ได้
เออแล้วเองค่อยใช้หมัดตี
ได้เลย
เลยนะ
เสก เสกดิ
เอา
เออ
เอาอยู่นี่
อุ้ยอุ้ยท่าท่านั้นบอส อืมท่านผู้ชมถ้าไม่มีเสียงผมต้องขออภัยด้วยนะหรือว่ามีเสียงแค่ปิดอ๋อชัดเจน <laughs> ผมปิดเสียงเฉยๆอ้าวใช้ท่าดูดไม่ได้นะสิ อืม ไปทางนี้ นี่นะนี่นะ จัดการเลยครับท่านผู้ชม อุ้ยอุ้ยมันใช้ท่าดูด ท่าแบ็คโฮ ตีมันตีมัน โอ้ยใช้ท่านั้นนึงอะ
ไปขอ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 ตี เออเอาเลย
มีคนใช้ผลตีนหมีมา
ตีเร็วตีเร็วตีเร็ว
ตีโอ สวย
เออสวย
โอ้ขึ้นมาสามเวลเลย
ใช่
แต่ไม่ได้มาแท้
เอ้ยมีคนจะมาฆ่า
สงสัยคง สง สงสัยจิตวิญญาณความแค้นของโมอายเข้าสิง เสก
อะไรวะ
เสกเจ้าได้ด้วยเหรอวะ
เด็กเจ้า
ค่าหัวสิบเอ็ม
โอ้ไม่
โอ้ไม่
เรา
ไม่นะอุณหภูมิโอเคครับนะเออเดี๋ยวทำการล่าเจ้าทะเลแล้วกันนะครับนะ เพื่อทำเผ่า วี สาม นั่นเอง โอ้ยพ่อ โอ้มีคนใช้เซเบอร์กำลังตีโต้จอยมา
เดี๋ยวไอ้โต้มันก็อยู่ในนี้ตั้งนานแล้วนี่มันไม่ได้จอยนะ
เออนั่นดิ เออรับ
อยู่ไหนก่อนเออ
อยู่กินโซน
เราไปทำอะไรกินโซน
แล้วต้องไปที่ไหน
ก็ต้องไปที่บอสทานตะวันเนี่ย
บอทานตะวันเหรอ
หาห้องลับไง
อ๋อ ใช่ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราข้ามไปตอนที่ ที่เอ่อไปที่บอสทานตะวันกันเลยนะครับ Here we go โอเคครับตอนนี้เราก็มีเงินครบสองล้านกันแล้วนะครับนะเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า
เอ้ย
อ่า
แล้วทำไมเรายิงเรือไม่ได้เอ้ยกระสุน
คืนล่างคืนล่าง
กระสุนไม่
<laughs> ขามุย
เอ้ยเวนอมมาไงเนี่ย
เฮ้ยเวนอม เวนอมมาเหรอแล้วมีสไปเดอร์แมนไหม
มี มีอะไรตู่ด้วย
<laughs> ฮะอะไรนะ อย่าพูดคำนั้นเพื่อน
อาไคนุเราพูดว่าอาไคนุ
<laughs> เหรอ
ใช่อะดิ
แน่ใจ
ใช่
ไม่เอกเต็มหูเลย
จริง
ตรงไหนแฮะ ตรงที่รับอืม
เอ้ยฉันเห็นพระอยู่ตรงเกาะฮอตแอนด์คูล
โอ้วายุใช้ผลนะละพระตื่น เอ้ยทางลับอยู่ซ้าย
<laughs>
ช่วย
ไม่นะเราค้าง
ช่วยด้วยคอยหาทางลับบ่เจอ
ช่วยด้วยเราค้าง
สงสารฉันก่อนฉันหาทางลับไม่เจอ
เออเราค้างแล้ว
และเองก็จะตาย
เราค้าง มา ฮะ อืมอืมอืม นั่งเรืออะไรไม่ได้เลย
หาทางลับไม่เจอ เฮ้ย ทางลับอยู่ไหน
เดี๋ยวส่งไปในไลน์
เจอทางลับแล้ว
เดี๋ยวส่งไปในไลน์ให้ว่าเจออะไร
สวัสดี
ได้เลย
มาเริ่มกันเลย ฉันอาโลลูกชายของลิปอินดา ฉันฝึก
ฮะ
ผู้โชคดีน้อยกว่าฉัน้เพื่อ
โอ
ช่องจุดแข็ง
อาร์ ไอพี ยู
ที่ซ่อนอยู่
อาร์ ไอ พี ยู เน็ต เอ่อ เอ่อ ซ่อนพลัง อะไรนี่
ใช่เด็กน้อย ฉันรู้ว่าสิ่งนี้จะต้องสับสนสำหรับคุณ
ใช่เด็กน้อยฉันรู้ว่าสิ่งนี้จะต้องสับสนสำหรับคุณแต่ข้าถูกส่งมาที่นี่
แต่ข้าถูกส่งมาที่นี่โดยพระเจ้านั้น
โดยพระเจ้านั่นเพื่อสั่งสอนคนที่หาภูมิปัญญาของฉันเพื่อ
เพื่อสอบถามคนที่ หาภูมิปัญญาของฉัน
ที่จะทำให้
เฮ้ย
เพื่อที่จะ
กะ
เจ้าเกิดไปตีเจ้าเกิด
ทำให้การแข่งขันแข็งแกร่งขึ้น
โอเค
เยี่ยม
อันนี้กูรับ quest แล้วใช่ไหมเนี่ย
เอาเองก็คุยไปเรื่อยๆดิ
โอเค น่าจะใช่แล้วแหละ
เจ้าเกิดมาว่าได้ยินเสียงเหมือนเลเซอร์
ใช่ และผลพิษมันกำลังกำลังบินไป เจ้าเกิดส่วนไหนเว้ย
เกิดเปล่าวะ
ใช่เจ้าแหละ ฉันได้ยินเสียง โอเคครับ เจอเจ้าทะเลเรียบร้อยแล้วแล้วนะครับท่านผู้ชม คือตอนนี้ต้องวิ่งไปให้ทันนะครับ ถ้าไปไม่ทันคือ เอ้ย ดูเลือดเจ้าทะเล
มาดิ
ไม่ อย่าคำรามสิ ไม่นะ no
ทำไม
เสกเรือเองเถอะเพื่อนถ้ามันจะลำบากขนาดนี้
ลำบากขนาดนี้เสกเรือมาแม่งเลย
ใช่
ถ้าเอฟ
ไม่
ซี คนไหนอยากมาเล่นด้วยก็ add มาได้เลยนะครับ
โอเคนะ ชื่อตามนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ แอดมาได้ครับ ถ้าใครอยากเล่นด้วย ชื่อตามนี้ โอเคนะ
ชื่อเราด้วยชื่อเราด้วย
อ่า ชื่อคนนี้ด้วยนะครับนะ เอ่อ ตอนนี้เพื่อนก็ใกล้เต็มแล้วแหละ ก็รีบแอดมา อึบมาเลยอ่ะ <coughs> โอ้ยสำลักน้ำลายตัวเอง โอ้ย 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 ขึ้นเรือไม่ได้ ขึ้นเรือได้ละ โอเค รอเจ้าทะเลเกิดกันเลยนะครับนะ โอเคครับ เจ้าทะเลนั้นก็ได้เกิดเรียบร้อยแล้วนะครับนะ yes เออเนทเวลาเออรับรับ quest ทำเผ่า วี สาม เนี่ย เวลารับ quest ตีเจ้าทะเลมันจะมีแบบ quest ขึ้นมาตรงด้านข้างไหมหรือว่าไม่มี
ไม่ไม่ไม่
โอเค
อ่ะ
เช็คเมียว เช็คเมียว
ฉัน เจ้ากลางทะเล เอ้ยมีพระกำลังมา
เห็นแล้ว คนเดิมเลยเพื่อน คนเดิมเลย
เองให้มันตีเองเออให้มันตีเอง เพราะเราอยู่
หรือว่าเราจะตีมันดี
เอาไงล่ะ
ไม่รู้แต่มันขึ้นว่าผู้เล่นคนนี้เพิ่งตายไป
ใช่เหรอ
เออ
เหรอ แต่มันบอกว่า
ใกล้ตายแล้วก็คำรามนะเจ้า อืมเผาเงือก วี สามมาดูทำง่ายนะ แต่ที่ไม่ง่ายเลยก็คือเงินเนี่ยแหละ ว่าไหม
ล้านแป๊บเดียวสี่ล้านแล้วเนี่ย
แล้วไงต่อ
ก็ไปคุยกับไอ้ตัวเมื่อกี้เนี่ย
โอเค
เอ้ยจะขโมยเรือเหรอไม่มีทาง
เออคนเวลประมาณเจ็ดร้อยชั้นค่าชั้นค่าแล้วฉันไม่ได้อะไร
อ่ามาค่ะ
แป๊บนึง
สวัสดี
พี พี ก็เปิดอยู่
อือหือเงินเหลือเก้าหมื่นเลย ในที่สุดผมนั้นได้ก้าวข้าม ได้ก้าวได้ก้าวข้ามความเป็นมนุษย์ แล้วก็กลายเป็นมนุษย์เงือกเรียบร้อย เปิดเผา ดูซิว่าจะอึดแค่ไหน
มานี่มานี่ มานี่มานี่ เอามาไปตีไอ้พาตัวเมื่อกี้เนี่ย ไอ้พาที่เราบอกว่าเจ็ดร้อยอ่ะ
คนที่ชื่อว่ายี่สิบห้า hours ใช่ไหม
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
นั่นแหละ
มันบอก มันตั้งชื่อว่ายี่สิบสี่ชั่วโมง
นั่นแหละแต่ฉันพูดเป็นภาษาอังกฤษไง
อะไรเนี่ยแหละ
twenty-four hour แปลว่ายี่สิบสี่ชั่วโมง
อยากทดสอบ damage เปล่าไอ้หนุ่ม
ทดสอบ damage ว่าตีเข้าเท่าไหร่ใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เองชื่ออันนี้ โมจิ อะไร
ทำไมฉันเหมือนเห็นเขาเอ่อ ทำการใช้ท่าลูกเตะแหลกๆจัง
ไม่รู้
เนี่ยท่า
เออเจ้าไปอยู่อันนี้นี่หว่า มาเปิดเผา ตีทีละร้อยสี่สิบสี่เป็นร้อยสี่สิบแปด ปกติ ปกติเท่าไหร่วะ ปกติเจ็ดร้อยกว่า
โอ้โหลดเยอะอยู่นะ
เอ็งลองเลิกแปลงร่างดิ เอ็งจะรู้
เดี๋ยวเมื่อกี้ฉันเหมือนเห็นแขนแขนฉันมัน
อ่ะ อ่ะพันเจ็ดนะ
เน็ตมือฉัน มือฉัน
เร็ว
พันเจ็ด
สามร้อยกว่า
อืมแต่เขาบอกตรงๆเจ็บสาหัส <laughs>
เนี่ย
ต่อไปก็ตาพระจิ๋ว เปิดพีพีเปล่า
เปิดเปิด เอ้ยขอทำให้มันกระเด็นได้ปะ
ได้
ทำให้มันกระเด็นเว้ยไปไกลๆไปไกลๆไปไกล
คิดจะหนีไปไหนน่ะ คิดว่าเป็นพระตัวเล็กแล้วซ่าเหรอ เขาไม่ได้ซ่านี่ว่าเราต้องหาที่ซ่า ไม่ได้ค่าหัว โอ้ย เจ็บ
ๆหนึ่งหนึ่งเปล่าไอ้หนุ่ม
มีเงินส่งผลบออ้ายส่งผลให้หน่อย
หนึ่งหนึ่งเปล่าไอ้หนุ่ม
ส่งผลให้หน่อย
หนึ่งหนึ่งก่อน
ได้ แต่ดูสภาพเลือดก่อนครึ่งหลอดเดี๋ยวเออ
เอ้ยโมจิกำลังมา โอ้โมจิโมจิ
โมจิไม่เตือนไม่ต้องห่วง
ใช่ใช่เรารู้เรารู้
แต่มันดึงกูไปแล้ว
โยน
<laughs> มาดิครับก็มาดิครับก็คิดว่ากลัวเหรอครับไม่เห็นคิดจะกลัวเลยครับ
มันอยู่นู่นนะ
ตัด skill กลิ้งมัน
โอ้มันจะตายมันจะตาย
เย่
ได้ค่าหัวปะ
ไม่ได้
หรอ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ได้ได้ เอ้ยบอกว่าหนึ่งหนึ่งไง เอ็น พี ซี มาจากไส เดี๋ยวขอ reset ก่อนแล้วกันเออถ้า reset ฉันก็เสียค่าหัวดิ
เอ้ย โมจิ
เปิดเผาเอ็งตีฉันไม่เข้าหรอกถ้าฉันเปิดเผาอยู่ไอ้หนุ่ม
one shot อะมันโดนเรา one shot
<laughs> ถ้าฉัน reset ฉันจะเสียค่าหัวเองไหมเนี่ย
ไม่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 เราเวลพันหกอย่าลืม มันมาอีกแล้ว
เออ เป๋ง เปิดเผาแล้วก็ฆ่าตาย เมื่อว่ามันมีความแค้นวะ
เออ มามันค้างวะ
เรือผี ไม่ฉันอยู่ในการต่อสู้ว่าไปไม่ได้ ว่า
เออช่างเถอะดี
I want to เรือผี <laughs> ก็ได้ พี่ผี กดต่อยดิ เฮ้ยกดต่อย เนี่ยนายเห็นฉันต่อยอยู่ปะ ฮัลโหล เนต เนต เนต